วันนี้มาพบกับช่อง V Kid Channel นั่นเองวันนี้เราจะพาน้องๆเนี่ยมาเล่นปลากัวใช่ไหม หลังจากที่เราทำคลิปปลากัวที่เราบอกครั้งนั้นใช่ไหมเราบอกว่าเราจะมาทำคลิปปลากัวให้ แล้วเราก็มาแล้วนะ อันนี้เป็นปลากัวแบบไม่กี่ด่าน มาเราไปเริ่มกัน โอ้ no no โอเคโอเคโอเค โดดไปเลยมันแบบ easy มาก นอนนอนนอนโคตร easy เลยนะ อันนี้เป็นตัวละครเราเดี๋ยวเราจะไปเป็นตัวละคร ตอนอื่น ตอนนี้ก็จะยากมาก ตายนะคะนั่นนอน ตาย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 แล้วตายแล้ว อ่ะแล้วมาเกิดตรงนี้เฉย เป็นไง อุ้ยถูกด้วย นี่นะ ไป อ่ะขี้โกงได้ไหม
เฮ้ยเสียงค้าง
ขี้โกงได้ คือขี้โกงได้เลยอ่ะ คือ มันขี้โกงได้อ่ะนอนนอนอันนี้แหละ save เส้นชัย อะอย่างอ่ะนั่นไงทุกคนจะถึงเส้นชัยแล้ว จะถึงเส้นชัยแล้วเรารีบไปกัน โอเคค่ะ โดดไปเลยอันนี้คล้ายๆสีกันนะ ถ้าใครแบบหลงแล้วไปโดดคนละสีนี่ นี่มาแล้ว ไปหลงไปโดดแบบคนละสีนี่คือไม่ได้นะนอนนอน นี่คือเดินช้ามาก
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เดินช้าจังอ่ะ
เบล
เบล
มันเล่นแว่นแล้วน่ะ ไม่มีใครเป็นของใครนะ ไม่มีใครเป็นของใครทุกคนของเบล
แป๊บนึงนะน้องเมื่อกี้เกิดเหตุไม่คาดฝัน ไหนลองดูเสร็จก่อนมันแบบ ยังได้อยู่ นี่คือปกติเลยเวลามาลองแต่งตัว นี่เป็นไงสวยปะล่ะมันแบบคล้ายๆอะไรเนี่ยไม่รู้ อ้าว โอเคก็จบคลิปเป็นเพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วเราจะพามาเล่นปลากัวนั่นเอง นี่เป็นปลากัวแบบคนละด่าน ตอนนั้นเลย ใช่ไหม เราจะมากระโดดกัน เริ่ม คล้ายๆด่านนั้นที่เราเคยเล่นเลยเนาะ น้องๆแล้วดูเวลาดิ มีเวลาจำกัดด้วยเนาะ อันนี้ถ้าคือเรา save แล้วตกลงไปเราก็จะตายเลยเนาะ มีคนถึงข้างบนสุดแล้วว่า ไฮทำไมมันยากจังเลยเนาะนอน เสียงดัง มันยากมากเลย คือเสียงมันจะน่ารำคาญหน่อยนะนอนๆเพราะน้องเราเนี่ยไปเปิดอะไรของตา น้องเรานี่ ไม่รู้เรื่องเลยนะนอนๆไม่แทบไม่ได้ยินเสียงเกมเลยอ่ะ น้องเราแม่งโคตรซนเลยอ่ะ แบบมาเปิดเสียงก่อนโดยที่ฉันกำลังถ่ายคลิปเยอะดินะ มีคนบอกว่าอยากเห็นเสียงแบบอ่อนๆหวานๆ ได้ค่ะเดี๋ยวเริ่มเลยนะ สวัสดีค่ะทำอะไรหรอ มีแฟนหน้า น้องๆก็อาจจะรู้นะว่า เสียงอ่อนของพี่เป็นแบบนี้นะ รู้หรือยังว่าเสียงอ่อนแบบของพี่เป็นยังไง น่ารักไหมถ้าน่ารักกด1พิมพ์มาเลยเลข1พิมพ์ในคอมเมนต์นะเลข1ถ้าไม่น่ารัก พิมพ์มาในคอมเมนต์เลข2นะ เป็นไงทุกคนเป็นไงเสียงน่ารักของเราเป็นแบบนี้เด้อ เป็นไงน่ารักไหมเออน่ารักมากเลย ใครบอกเนี่ยถ้าน่ารัก มันจะเป็นคำที่ ว้างว้าวอลังการ งานสร้างมาก นะ ตอนนี้เวลาเนี่ยถ้าเริ่มใหม่เวลามันจะเยอะ มากๆ เพราะฉะนั้นแล้ว เชีย เล่นยังไงอ่ะทุกคนอันเนี้ย ไม่รู้มันจะได้ คือแบบหนูเล่นไม่เป็นอ่ะน้องๆทำไมเราโผล่มาตรงนี้วะเนี่ย แบบนี้น่าจะได้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไปยังไงอ่ะทุกคนอันเนี้ย ไปไม่เป็นเหมือนกัน ไป น่าจะยังไม่ดูว้าเดียวยากมากเลยอ่ะ น้องๆ นี่แหละคือสิ่งที่ยากมากที่สุด เอวะ คือเสียงเมื่อกี้ ทำไมเดินผ่านได้เลยเหรอ ทำไมเมื่อกี้เพื่อนเมื่อกี้เดินผ่านได้เลย ไม่เป็นไรอ่ะเกียนจิบหายเลย อ้าว อ้าว เกรียนมากๆแทบไม่โดนเลยนะคะนอนๆมีหน้าเราเท่นะเอาเท่มากเลย เอา เบล นี่นะครับ โอ้ย โดนตีนะคะนอนๆเจ็บเลยอะเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้โดนขู่เจ็บเลย ไปโดดไปเวลาจะหมดแล้วเด้อ เป็นไรเด้อ อ้าวมันช่วยเราได้ดีมาก ไปทางนั้น มันให้เราเลยผิดทางแล้วเนี่ย อ้าว no เป็นสิ่งที่เกลียดมากที่สุด ถ้าไม่กระโดดก็คือผ่านไปไม่ได้นะนอน จุ๊บโอ้เกือบ จุ๊บ
ตีหน่อยตีไป
ไปไงต่อ มาแล้วต้องมาทางนี้นอน
แม่ตามมา ไปใส่แว่นตามา
อ้าวเกรียนอีกแล้ว
ไปใส่แว่นตา
เกรียนอีกแล้วนะนอน นี่คือเรา
ไปใส่แว่นตา
อยู่ตรงไหน นั่นไง ตกแค่นี้เขาก็ถือว่าตายแล้วเหรอ เกรียนมากๆ ไม่ตายก็ดีแล้วนะนอน จบ แบบเราจะขึ้นให้มันสูงให้ได้ดู ถ้าเราโดดไปแล้วเราจะไม่โดดกลับมาเพราะว่า เราจะไม่โดดลงไปให้คลิปมันนานกว่าเดิมแล้วนะนอน เอวเพื่อน ใจร้าย ทำไมเรายังไม่ได้โดดเลยมันก็ตกแล้วอ่ะ คือ มาแล้ว ไม่สิมันยังไม่มาให้ฉันเลย ไม้ก่อนไม้ก่อน มาได้แล้ว ตุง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  เอ๊ะทำไมด่านนี้มันยากจังเลยเนี่ย ไปต่อไปต่อไปต่อมันจะยากไปไหนยากไปไหนอ๋อแก แบบแล้วมันก็จะมาหากัน แค่นี้มันก็จะไปถึงข้างบนให้แล้วนะเด้อ
อีโง่ ไอ้โง่ตุ้มไอ้โง่
นี่ไง แบบโคตรเฟี้ยวอะครับ อีกแล้ว โอ้โห หยุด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 เนี่ยแล้วมันก็เดินได้เลยอันเนี้ย
แม่ตามมา
เกรียนมากเกรียนมาก
แม่ตามมา ได้
เกรียนมากแล้วฉันจะถึงแล้วนะเนี่ย
ตามมา
ก่อนเวลาจะหมดฉันไม่ยอม
จ้า จบแล้ว
เนี่ยเวลาอยู่ตรงนี้แหละ เราเกือบจะถึงข้างบนแล้ว ที่ตกมานิดเดียวมันก็ถือว่าเราแบบตกข้างล่างสุดแล้ว แบบโดนก็ไม่เป็นไรเลย แมปพวกนี้คือเกรียนสุดสุด เนี่ยเราเล่นมาให้น้องๆดูแบบถุงสุดเลยนะ ถ้าใครเนี่ยมาว่าพี่อย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้นะคือเล่นให้แล้วไง คืออยากให้พี่แบบเล่นปลากลัวให้ดูอะไรประมาณนั้นแนวนั้นก็คือเล่นให้แล้ว ถูกไหม เราก็เล่นให้ทุกคนแหละ ทุกคนก็ขอด่านกันมาก็ได้นะ แบบว่าอยากให้เราเล่นด่านอะไรอะไรแนวนั้น เราแบบจริงใจที่เราจะเล่นแมป ที่น้องๆขอกัน ทุกแมปเลย แต่ถ้าน้องๆเนี่ยไม่ได้ขอก็คือ ต้องลุ้นเอานะว่าพี่จะพาน้องๆเนี่ยเล่นแมปไหน เพราะ น้องๆเนี่ยบอกพี่ว่าพี่เมื่อไหร่พี่จะเล่นปลากล้วยดูสักที อะไรแนวนั้น ก็คือฉันเล่นให้ดูแล้วไงก็จบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะ
มาตามมา
บ๊ายบายพวกแก
ไปเล่นกับทีมเลย